Life could be dream, life could be dream.
เรื่องย่อละคร คู่แค้นแสนรัก สงกรานต์พ่อม่ายหนุ่มนักธุรกิจที่รู้จักกันในนามคาสโนวาฆ่าไม่ตาย ได้รับมอบหมายจากราชศักดิ์ผู้เป็นพ่อให้กว้านซื้อที่ดินบริเวณเชิงเขาในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อใช้ทำรีสอร์ทหรู ด้วยความเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดีเยี่ยมทำให้เขาได้ที่ดินผืนใหญ่สำหรับโปรเจกต์ใหม่ หากแต่ยังเหลือที่ดินผืนหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับถนนและยังมีทำเลที่ดี คือติดแม่น้ำอีกด้วย ที่เขาไม่สามารถซื้อได้เพราะนายแสงหนุ่มใหญ่วัย60เจ้าของที่ดินไม่ยอมขาย เนื่องจากเขารักในที่ดินซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า จนกระทั่งวันหนึ่งนายแสงรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคหัวใจ สร้างความเสียใจให้กับลูกสาวอย่างอิงดาว ลูกสาวคนโตที่ดำเนินอาชีพเกษตรกรตามรอยผู้เป็นพ่อ นายแสงเห็นว่าเขาคงมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน จึงตัดสินใจโอนทรัพย์สินรวมถึงที่ดินให้กับลูกสาวทั้งสองคน ซึ่งได้แก่อิงดาวและอิงจันทร์ อิงจันทร์ได้ที่ดินแปลงที่สงกรานต์อยากได้ ในขณะที่อิงดาวได้สวนผลไม้ที่เธอใช้ทำกินมาจนถึงทุกวันนี้ เพื่อที่ว่าวันหนึ่งหากเขาเป็นอะไรไป ลูกสาวทั้งสองคนจะได้ไม่มีปัญหาแย่งมรดกกันในภายหลัง อิงดาวและอิงจันทร์เป็นพี่น้องที่มีนิสัยต่างกันอย่างเห็นได้ชัด อิงดาวเป็นสาวบ้านนอกที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างสมถะ แต่ด้วยเพราะเป็นพี่สาวคนโตและพ่อยังเจ็บออดๆแอดๆตลอดเวลาทำให้อิงดาวมีลักษณะเป็นผู้หญิงแกร่งและเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัว ขณะที่อิงจันทร์มีความเป็นน้องคนเล็กค่อนข้างจะหัวอ่อน มองโลกในแง่ดี เชื่อคนง่าย ทำให้อิงดาวเป็นห่วงน้องสาวเป็นพิเศษ วันหนึ่งขณะที่สงกรานต์เดินมาดูที่ดินของนายแสง เขาได้มีโอกาสพบอิงจันทร์ในวันที่เธอเรียนจบจากกรุงเทพมหานคร แล้วกลับมาเยี่ยมบ้านพอดี เมื่อสงกรานต์สืบรู้ว่าที่ดินแปลงนี้นายแสงได้โอนให้กับอิงจันทร์แล้ว เขาจึงไปเสนอขอซื้อที่ดินกับอิงจันทร์ และแล้วการมาของสงกรานต์ทำให้อิงจันทร์ถูกกามเทพแผลงศรปักอกทันที เมื่อสงกรานต์มีโปรไฟล์ที่ใช่ทุกอย่าง ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ รวมไปถึงเสน่ห์ที่ยากจะห้ามใจไหว อิงจันทร์ตกหลุมรักสงกรานต์ทำให้สงกรานต์เห็นว่าเป็นโอกาสเหมาะ จึงเดินหน้าหว่านเสน่ห์ใส่อิงจันทร์อย่างไม่ยั้ง โดยหวังว่าถ้าเธอหลงรักเขาแล้ว เรื่องที่ดินก็คงต่อรองได้ง่ายขึ้น และแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน เมื่ออิงจันทร์อยากจะเอาชนะใจสงกรานต์ อีกทั้งไม่เห็นคุณค่าในที่ดินผืนนี้ เพราะมองว่าถูกทิ้งไว้เปล่าประโยชน์อยู่แล้ว จึงยินยอมขายที่ดินผืนนี้ให้กับเขาจนได้ โดยที่คนในครอบครัวไม่รู้ ขณะที่สงกรานต์ก็เดินทางกลับกรุงเทพไปพร้อมกับความสำเร็จ เวลาผ่านไปอิงจันบอกลาครอบครัวเพื่อมาหางานทำในกรุงเทพ โดยที่ลึกๆแล้ว สิ่งที่เธอกำลังตามหาไม่ใช่งาน แต่คือสงกรานต์ชายหนุ่มที่กุมหัวใจของเธอไว้อย่างอยู่หมัดนั่นเอง ที่ปรึกษาทางด้านหัวใจของอิงจันคือมาริน เพื่อนรักของเธอ มารินคือสาวบ้านนอกที่มีชีวิตอย่างเด็กสาวต่างจังหวัดที่ต้องปากกัดตีนถีบเพื่อให้ได้เรียนสูงๆในกรุงเทพ โชคดีที่มารินมีอิงจันซึ่งมีฐานะครอบครัวที่ดีกว่า คอยช่วยเหลือเจือจุนอยู่บ่อยครั้งทำให้เธอสามารถเรียนจบได้ แต่แม้เธอจะมีความรู้มากแค่ไหน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เธอจะมีงานดีๆทำ เพราะใบหน้าของเธอมีรอยปานแดงขนาดใหญ่ ทำให้บริษัทที่พิจารณาคนโดยมีใบหน้าเป็นส่วนประกอบ ต่างปฏิเสธมารินทุกที่ จนกระทั่งวันหนึ่ง มารินตัดสินใจไปสมัครงานในบริษัทของสงกรานต์ซึ่งเป็นบริษัททำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ มารินได้รับการปฏิเสธอีกตามเคย แต่แล้วครั้งนี้กลับไม่โชคร้ายอย่างทุกครั้ง เมื่อสงกรานต์ได้ยินผู้จัดการฝ่ายบุคคลบอกปฏิเสธมาริน แถมยังพูดจาดูถูกเธอ ทำให้สงกรานต์ไม่พอใจจึงต่อว่าผู้จัดการฝ่ายบุคคล หนำซ้ำยังสั่งให้รับมารินมาทำงานอีกด้วย เพราะน้ำใจที่สงกรานต์หยิบยื่นให้กับมารินทำให้มารินแอบหลงรักสงกรานต์อย่างเงียบๆ ด้วยความเจียมตัว ด้านอิงจันเองตัดสินใจมาสมัครงานที่บริษัทของสงกรานต์เช่นเดียวกัน จนกระทั่งอิงจันและมารินได้เจอกัน ความจึงแตกว่าแท้จริงแล้วหนุ่มไฮโซที่อิงจันหลงรักก็คือเทพบุตรในฝันของมารินนั่นเอง มารินจำเป็นต้องปิดบังไม่ให้อิงจันรู้ว่าเธอเองก็แอบรักสงกรานต์เช่นเดียวกัน ขณะที่อิงจันเองคิดเข้าข้างตัวเองว่าสงกรานต์น่าจะมีใจให้เธอแน่นอน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็มาถึงเมื่อทั้งสองคนได้เจอกับโรสิตาหรือโรสดาราสาวที่เป็นแฟนตัวจริงของสงกรานต์มิหนำซ้ำโรสิตายังแกล้งอิงจันเพราะความหึงหวงจนอิงจันแทบมุดดินหนีด้วยความอับอายที่ไปแย่งแฟนชาวบ้านโดยไม่รู้ตัวทำให้อิงจันเสียใจมากที่เธอหลงเข้าใจผิดคิดว่าสงกรานต์มีใจให้กับเธอ จนถึงกับยอมขายที่ดินที่พ่อรักให้กับเขา โรสิตาคือสาวเปรี้ยวสังกัดโมเดลลิ่งของเผด็จศึกเพื่อนสนิทของสงกรานต์ ตั้งแต่แรกพบสบตากับสงกรานต์โรสิตาก็รู้ทันทีว่าสงกรานต์นี่แหละที่เหมาะจะเป็นเนื้อคู่ของเธอในอนาคต ด้วยเหตุนี้เธอจึงทำสารพัดวิธีเพื่อให้สงกรานต์ตกลงปรงใจยอมคบกับเธอ และผู้ช่วยมือวางอันดับหนึ่งของโรสิตาก็คืองามแสงเดือน ในฉายาไส้เดือน เพราะเธอมีคุณสมบัติเยี่ยงไส้เดือน ในการชอนไชไปคาบข่าว คอยรายงานความประพฤติของสงกรานต์ให้โรสิตาได้รู้ทุกฝีก้าว เพื่อแลกกับการได้เข้าสู่วงการนางแบบในอนาคต ด้านอิงจันทร์เดินทางกลับบ้านนอกไปพร้อมกับอกที่กลัดหนอง ทำให้อิงดาวและนายแสงรู้สึกเป็นห่วงมาก ที่เห็นอิงจันทร์อยู่ในอาการอกหักอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และยิ่งนายแสงและอิงดาวได้รู้ความจริงว่าที่สงกรานต์มาทำดีกับอิงจันทร์ก็เพียงเพราะจะหลอกซื้อที่ดินต่อจากเธอ ยิ่งทำให้อิงดาวและนายแสงเสียใจมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะนายแสงที่รับไม่ได้จนถึงกับช็อกเข้าห้อง ICU เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้วิษณุครูหนุ่มที่หลงรักอิงดาว และตามเที่ยวไล่เที่ยวขืออิงดาวมาตลอด ทนไม่ได้จึงต่อว่าอิงจันทร์ที่ทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดี จนทั้งสองถึงกับทะเลาะกัน วิษณุเป็นชายหนุ่มบ้านนอกที่มีชีวิตอย่างสมถะด้วยความสนิทสนมกับครอบครัวของอิงดาวทำให้เขาชอบทำตัวเป็นพี่ชายคอยอบรมสั่งสอนอิงจันทร์โดยที่อิงจันทร์ไม่เคยมองว่าเป็นความหวังดีเลยสักครั้ง ด้วยเหตุนี้อิงจันทร์จึงเป็นเหมือนไม้เบื่อไม้เมาของวิษณุมาตลอด ขณะที่ความเจ็บปวดของครอบครัวจากการที่เสียที่ดินผืนรักและยังเกือบเสียพ่อที่รักไปอีกด้วยทำให้อิงดาวคิดหาทางเอาที่ดินกลับคืนมาให้ได้ อิงดาวจึงแอบมาปรึกษามาริน และขอที่อยู่บริษัทของสงกรานต์เพื่อไปเจรจาขอซื้อที่ดินกลับคืนมาโดยไม่ให้อิงจันรู้เพราะกลัวว่าอิงจันจะทำให้เสียเรื่องภายหลัง เมื่อมาถึงกรุงเทพอิงดาวได้พบกับสงกรานต์โดยบังเอิญขณะที่กำลังนัวเนียอยู่กับโรสิตาโดยที่ลับหลังโรสิตาเขาก็แอบไปหาสาวอื่นอีกตามนิสัยของผู้ชายเจ้าชู้ทำให้อิงดาวรู้สึกขยะแขยงผู้ชายคนนี้เหลือเกินโดยหารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้วสงกรานต์กำลังช่วยเผด็จศึกในการเอาตัวรอดจากการโดนรถไฟชนกันเผด็จศึกคือเพื่อนรักของสงกรานต์ที่มีนิสัยเจ้าชู้ไม่แพ้กัน ต่างกันตรงที่เผด็จศึกไม่เคยรักใครจริงจัง จึงเอาแต่กระร่อนเจ้าชู้ไปวันๆ ขณะที่สงกรานต์เคยมีความรักที่จริงจัง แต่เพราะความผิดหวังในรักครั้งนั้น จึงไม่คิดว่าตัวเองจะรักใครได้อีก และด้วยรสนิยมที่ชอบอยู่กับสาวๆสวยๆ ทำให้เผด็จศึกตัดสินใจเปิดบริษัทโมเดลลิ่ง ที่นั่นจึงเป็นเหมือนศูนย์รวมความบันเทิง ทั้งทางสายตาและทางหัวใจของเผด็จศึกและผองเพื่อน เผด็จศึกมีน้องชายคือวันทรงชัย ด้วยความเป็นเด็กกว่าพี่ๆ ทำให้เขาแลดูไร้เดียงสาในสายตาพี่ๆ อย่างสงกรานต์และเผด็จศึก และด้วยความมั่นใจในตัวเองสูง ทำให้เผด็จศึกตั้งตัวเป็นกูรูทางด้านผู้หญิง และใช้ความชำนาญในด้านนี้ของตัวเอง สอนวันทรงชัยให้เป็นอย่างเขา แม้ว่าหลายๆ ครั้งที่วันทรงชัยจะรับมือกับผู้หญิงได้ดีกว่าเผด็จศึกก็ตาม วันทรงชัยมีเพื่อนสนิทชื่อจีจี้ สาวน้อยขาร็อก แต่แอบรักวันทรงชัยมาตั้งแต่ไหนๆ วันหนึ่งอิงดาวมาที่บริษัทของสงกรานต์และได้พบกับเขา ทำให้เธอรู้ว่าผู้ชายร้ายกาจที่ทำให้ครอบครัวของเธอเดือดร้อน คือคนคนเดียวกับผู้ชายที่น่ารังเกียจที่เธอเพิ่งเจอนั่นเอง การเจรจาต่อรองดำเนินไปโดยที่สงกรานต์ปฏิเสธที่จะขายที่ดินคืนให้เธอ มีหนำซ้ำยังมีนภารัตน์กับรมิตา แม่และพี่สาวของสงกรานต์มาช่วยตอกย้ำถึงความไร้เดียงสาในตัวอิงจันทร์ที่พลาดท่าเสียทีขายที่ดินให้กับครอบครัวนี้อย่างไม่น่าให้อภัย อิงดาวกลับมาบ้านพร้อมกับความผิดหวัง และแม้จะปลอบใจนายแสงอย่างไรก็ไม่เป็นผล แต่กลับทำให้นายแสงอาการทรุดลงไปอีก ในที่สุดอิงดาวตัดสินใจวางแผนเอาที่ดินคืนมาโดยรับปากกับผู้เป็นพ่อว่า ไม่ว่ายังไงเธอจะต้องเอาที่ดินผืนนั้นกลับมาเป็นของครอบครัวตามเดิมให้ได้ และที่สำคัญสงกรานต์จะต้องได้รับผลกรรมจากการหว่านเสน่ห์และหักอกอิงจันทร์เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอย่างสาสม อิงดาวโกหกนายแสงและอิงจันทร์ว่าเธอต้องไปอบรมเรื่องการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กรุงเทพ ในระหว่างนี้ให้อิงจันทร์ช่วยดูแลนายแสงไปก่อน รอให้เธอกลับมา อิงจันทร์ค่อยไปหางานทำที่กรุงเทพอย่างที่เธอต้องการ จากนั้นอิงดาวก็มาขอร้องให้มารินช่วยร่วมมือกับเธอ โดยเธอได้ขอข้อมูลของคนในครอบครัวสงกรานต์จากมาริน ซึ่งทำให้เธอได้รู้พื้นเพและเหตุผลที่ทำให้สงกรานต์เป็นคนแบบนี้ สงกรานต์เกิดในครอบครัวที่มีพ่ออย่างราชศักดิ์ที่เลี้ยงลูกด้วยเงิน ส่วนนภารัตน์ผู้เป็นแม่ก็สนใจแต่การเข้าสังคมชั้นสูง ขณะที่รมิตา พี่สาวคนเดียวของเขา วันๆก็เอาแต่เฉิดฉายอยู่กับแวดวงแฟชั่น ดาราและไฮโซ โดยมีงานอดิเรกคือการกดขี่สามีอย่างพาสัน ครั้งหนึ่ง สงกรานต์เคยรักผู้หญิงคนหนึ่ง จนแต่งงานกันกับเธอ และมีลูกชายหนึ่งคน คือปีใหม่ ครอบครัวของเขาเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อภรรยาของสงกรานต์หนีตามชายชู้ไปอยู่ต่างประเทศ ทิ้งให้สงกรานต์และปีใหม่ต้องเสียใจ ตั้งแต่วันนั้นสงกรานต์จึงไม่เคยรักผู้หญิงคนไหนอีกเลย เขาเปลี่ยนตัวเองจากชายที่รักครอบครัว กลายเป็นคาสโนวาที่เห็นผู้หญิงเป็นแค่ของเล่น แก้เบื่อเท่านั้นเอง นอกจากประวัติของสงกรานต์แล้ว สิ่งที่อิงดาวได้รู้อีกอย่างคือ สงกรานต์โปรดปรานการแข่งรถเป็นที่สุด อิงดาวจึงคิดว่าการจะพิชิตหัวใจผู้ชายอย่างสงกรานต์ได้ นอกจากเธอจะต้องโมดิฟายตัวเองใหม่ให้สวยเลิศแล้ว เธอจะต้องคลุกวงในให้เข้าถึงรสนิยมของเขาอีกด้วย อิงดาวจึงหาตัวช่วยที่จะทำให้แผนของเธอง่ายขึ้น โดยขอร้องให้มดแดง เพื่อนสาวไฮโซลูกสาวเจ้าของโชว์รูมนำเข้ารถยนต์หรูแต่ชอบทำตัวติดดินของเธอร่วมมือด้วย 5 ปีก่อนมดแดงและอิงดาวรู้จักกัน เมื่อมดแดงได้ออกค่ายอาสาพัฒนาชุมชนที่บ้านของอิงดาว ด้วยอุดมการณ์ที่คล้ายกันทำให้อิงดาวและมดแดงกลายเป็นเพื่อนที่รักกันที่สุด อิงดาวเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอให้มดแดงฟัง มดแดงได้ฟังจึงยอมร่วมมือกับอิงดาว เพราะเธอเกลียดผู้ชายเจ้าชู้ อิงดาวเปลี่ยนตัวเองและชื่อเป็นดาวประดับทัพจักรวาล เป็นสาวเปรี้ยวและได้ฝึกขับรถแข่ง ในที่สุดเขาก็ได้แข่งรถกับสงกรานต์และได้ขับรถขับเคี่ยวเบียดสงกรานต์จนรถของตัวเองประสบอุบัติเหตุ สงกรานต์นำตัวอิงดาวส่งโรงพยาบาล อิงดาวเริ่มเห็นใจสงกรานต์เพราะเวลามีเรื่องอะไร สงกรานต์ก็จะเข้ามาช่วยไว้ ส่วนปีใหม่ลูกของสงกรานต์ก็ชอบอิงดาวเลยบอกให้พ่อขออิงดาวแต่งงาน ในที่สุดสงกรานต์ก็มาขออิงดาวแต่งงาน อิงดาวตกลงแต่งงาน นภารัตน์และลมิตาไม่พอใจรีบต่อรองให้อิงดาวไปจากชีวิตสงกรานต์ อิงดาวเลยยื่นข้อเสนอว่า ถ้ายอมขายที่ดินแปลงนั้นให้เธอ อิงดาวจะยอมไปจากชีวิตสงกรานต์ ในขณะนั้น มารินก็แอบถ่ายคลิปส่งไปให้สงกรานต์ดู สงกรานต์เสียใจมาก มารินได้ทีจึงเข้ามาปลอบสงกรานต์ และตั้งใจว่าในเวลานี้ทั้งโรสิตาและอิงดาวได้ถูกกำจัดไปจากชีวิตของสงกรานต์เรียบร้อยแล้ว หลังจากวันนั้นมารินตัดสินใจลางานเพื่อไปผ่าตัดรักษาใบหน้าของตัวเอง และหวังว่าถ้าเธอกลายเป็นคนสวยเมื่อไหร่ สงกรานต์จะหันมาสนใจเธอบ้าง แต่แล้วสิ่งที่มารินคาดการไว้กลับผิดไปหมด เมื่อสงกรานต์ตัดสินใจกลับไปหาโรสิตาและอภัยให้กับเธอทุกอย่าง ทำให้อิงดาวแปลกใจมากที่อยู่ๆสงกรานต์ถึงกลับไปคบกับโรสิตา ระหว่างที่สงกรานต์แกล้งสวีทกับโรสิตาเพื่อให้อิงดาวรู้สึกหึงหวง ซึ่งอิงดาวไม่รู้เลยว่าเธอกำลังกลายเป็นหมากตัวหนึ่งในเกมวัดใจของสงกรานต์ แต่ที่แน่ๆอิงดาวรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้ง ที่สงกรานต์หมางเมินต่อเธอและหันไปสนใจโรสิตา จนกระทั่งสงกรานต์ถึงกับเอ่ยปากขอมั่นกับโรสิตา อิงดาวไปทวงคำตอบจากนภารัตน์และรมิตาเรื่องขายที่ดินคืนมา แต่ถูกนภารัตน์ตอกกลับด้วยความสะใจ เพราะในตอนนี้สงกรานต์ไม่ได้พิศวาสในตัวอิงดาวแล้ว ทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องตกลงอะไรทั้งนั้น อิงดาวทั้งเสียหน้าและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอตัดสินใจจะกลับบ้านไปพร้อมกับความล้มเหลว แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมารินปรากฏตัวพร้อมกับใบหน้าที่สวยใสไร้ปานแดง มารินเดินทางไปหาสงกรานต์เพื่อพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าในเวลานี้เธอมีคุณสมบัติไม่ต่างจากอิงดาวหรือโรสิตาเลยแม้แต่น้อย หากแต่สิ่งที่มารินได้รับกลับเป็นข่าวการหมั้นระหว่างสงกรานต์และโรสิตา มารินทั้งโกรธทั้งเสียใจ จึงต่อว่าอิงดาวอย่างรุนแรงที่ปล่อยให้สงกรานต์ไปเป็นของโรสิตาอีกจนได้ และแล้วอิงดาวก็ได้เห็นว่าแท้จริงแล้วมารินอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด ทั้งเรื่องที่อิงดาวถูกโรสิตา ทั้งเรื่องที่อิงดาวถูกโรสิตา รวมถึงนภารัตน์และรมิตารังแก และยังเป็นคนทำให้อิงจันทร์ต้องถูกโรสิตากลั่นแกล้งอีกด้วย ด้วยความเจ็บแค้น มารินตัดสินใจไปหาโรสิตา เพื่อกำจัดเธอออกไปจากชีวิตสงกรานต์ ขณะที่อิงดาวรู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่าง จึงแอบตามมารินไป เมื่อมารินไปถึงก็พบว่าสงกรานต์อยู่กับโรสิตา ภาพที่เห็นทำให้มารินเสียใจ จึงตัดสินใจยิงโรสิตา จากนั้นมารินบอกให้สงกรานต์พูดออกมาว่าความจริงแล้วสงกรานต์รักมาริน แต่สงกรานต์ก็ไม่ยอมพูด มิหนำซ้ำเขายังสารภาพอีกว่าผู้หญิงที่เขารักมีเพียงคนเดียว คืออิงดาวเท่านั้น คำพูดของสงกรานต์ทำให้มารินเจ็บปวดจนถึงที่สุด มารินตัดสินใจฆ่าสงกรานต์เพื่อให้สาสมกับสิ่งที่เขาทำร้ายจิตใจเธอมาตลอด แต่แล้วอิงดาวก็เข้ามาช่วยสงกรานต์ไว้ทัน จากนั้นตำรวจตามมารวบตัวมารินไว้ ทำให้มารินช็อกจนเสียสติในที่สุด ขณะเดียวกันเผด็จศึกก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง หลังจากได้ใกล้ชิดกับมดแดง ในที่สุดเขาขอโอกาสอีกครั้งในการนัดดูตัวมดแดง ขณะที่มดแดงเองก็อภัยให้เขาจนได้ และพร้อมจะให้โอกาสคาสโนวาอย่างเผด็จศึกดูสักตั้ง ในขณะที่หนุ่มน้อยวันทรงชัยก็อกหักช้ำรัก ต้องพยายามทำใจยอมรับกับคำว่าอกหักจากความหวังจะรักข้ามรุ่นกับอิงดาว โดยมีจีจี้ที่แอบดีใจจนหัวใจแทบจะระเบิด ด้านสงกรานต์ตัดสินใจขายที่ดินคืนอิงดาว และขอเริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้ง แต่อิงดาวสารภาพว่าเธอมีผู้ชายอีกคน คือวิษณุที่รักเธอและคอยเธออยู่ที่บ้าน ในที่สุดอิงดาวและสงกรานต์จึงบอกลากันด้วยดี อิงดาวกลับมาที่บ้าน สร้างความประหลาดใจให้กับนายแสงและอิงจันทร์มาก ที่เธอเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ เธอจึงสารภาพความจริงทั้งหมดว่าที่เธอเดินทางไปกรุงเทพก็เพื่อที่จะหาทางเอาที่ดินคืนมาให้นายแสง และเธอก็ทำสำเร็จแล้ว ขณะที่วิษณุเห็นอิงดาวกลับมาก็ดีใจมาก ทำให้อิงจันทร์รู้สึกเจ็บปวดลึกๆ เพราะตอนนี้เธอรู้สึกใจตัวเองแล้วว่า เธอกำลังหลงรักวิษณุเข้าให้แล้ว อิงจันทร์ตัดสินใจเดินทางกลับกรุงเทพเพื่อไปทำงานตามที่เธอฝันไว้ ขณะที่วิษณุเองก็รู้สึกใจหายเช่นกัน เพราะตอนนี้เขาเองก็รู้ใจตัวเองแล้วว่า ผู้หญิงที่เขารักไม่ใช่อิงดาว แต่เป็นจันต่างหาก ขณะเดียวกันสงกรานต์ถูกราชศักดิ์ต่อว่าอย่างหนักที่ขายที่ดินคืนกลับไป ทำให้เขาต้องไปหาที่ดินผืนใหม่ใกล้ๆบริเวณนั้น และแล้วสงกรานต์จึงเดินเข้าไปที่เชียงใหม่อีกครั้ง โดยพาปีใหม่ไปด้วย จนกระทั่งเขาได้พบกับอิงดาว ทำให้ทั้งคู่รู้ใจตัวเองว่าแท้จริงแล้วต่างคนต่างยังรักกันอยู่ ด้านวิษณุที่แม้จะอยู่ใกล้กับอิงดาว แต่เขากลับรู้สึกเหงาอย่างบอกไม่ถูก วิษณุจึงหาเรื่องโทรไปหาอิงจันทร์ ขณะที่อิงจันทร์เองก็ดีใจที่วิษณุโทรหา แต่ก็ยังคงฟอร์มทำเป็นรำคาญ เพราะอิงจันทร์รู้ดีว่าเธอไม่ควรยุ่งกับแฟนของพี่สาว จนกระทั่งนายแสงเห็นว่าวิษณุกับอิงดาวรู้จักกันมานานแล้ว น่าจะแต่งงานกันเสียที เผื่อว่าหากนายแสงเป็นอะไรขึ้นมา ก็จะได้มีคนดูแลอิงดาวและอิงจันทร์ เพราะอิงดาวอยากเห็นนายแสงมีความสุข จึงยอมตกลงแต่งงานกับวิษณุตามที่นายแสงต้องการ ทันทีที่รู้ข่าว อิงจันจึงยอมเดินทางกลับมายังเชียงใหม่ เพื่อช่วยอิงดาวเตรียมงานแต่งงานที่จะจัดขึ้นที่บ้าน ท่ามกลางบรรยากาศงานแต่งงาน แต่หัวใจว่าที่เจ้าสาวอย่างอิงดาว และว่าที่เจ้าบ่าวอย่างวิษณุ กลับรู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก ด้านสงกรานต์ที่รู้ข่าวการแต่งงานของอิงดาวกับวิษณุก็เสียใจมาก ขณะที่ปีใหม่เห็นอาการของสงกรานต์ก็อยากให้สงกรานต์สู้อีกสักตั้ง เพราะไม่ว่าจะยังไงปีใหม่ก็ยังอยากให้อิงดาวเป็นแม่อยู่ดี สงกรานต์จึงวางแผนลักพาตัวอิงดาว อิงดาวจะยอมตกลงแต่งงานกับสงกรานต์หรือไม่ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ติดตามคู่แค้นแสนรักเริ่ม 21 กุมภาพันธ์นี้ ที่ช่อง 7 HD ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be dream, life could be dream.